ถ่ายกล้อง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นเบื้องหลังการไปถ่ายโฆษณามองเล่ยะนะคะทุกคน พูดอะไรนะสิ
เรายังมีเพื่อนอีก
ใช่ค่ะ
หลายล้านชีวิตนะคะที่รอเราอยู่เพื่อจะไปถ่าย
รออยู่รออยู่
เอ็ม วี กัน
อือฮึ
และตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถรางและไปเจอกับเพื่อนๆ
เฮ้ยรถรางมาพอ
ตุ้ย production production อุ๊ย ไม่น่า
วิโล่ง
ไม่
ทัน
ด้วยรถรางโล่งมาก
น่าทัน
ไม่เป็นไร
แกจะวิ่งจากตรงนี้วิ่งสี่คูณร้อยไปก็ไม่น่าทัน
ก็ไม่น่าทัน รถรางทุกคนหายไปไหนแล้ววะ โอ้ย ปัญหาตอนนี้ก็คือฟ้ามืด ฝนจะตกนะคะทุกคน ทำไงอะ แต่ location คือสดใสร่าเริงสนามหญ้า มากเลย
เปลี่ยนมูดกันละ
แปลก ก็แบบหยุดก่อนอานนท์ให้แนะนำเพื่อนก่อนอะไรอย่างนี้
ตอนนี้จ้า
แล้วคืออันก็จะโผล่มาข้างหลังว่าแบบ แบบนี่ฮาวสวัสดีครับผมชื่ออันแบบหลีให้อันนะใช่ไหมใช่ชื่ออะไรไม่รู้
อุ้ยเพิ่งเห็นว่ามีกระเป๋าด้วย
ใช่สิบห้าธรรมดาสิบห้าพัทแล้วก็สิบห้าโปรสิบห้าโปรแม็กซ์
อันนี้ซื้อมา
อืมสามหมื่นสองมั้งใช่แต่ราคาตอนนี้
ไปไหนก่อนสนามหญ้าไงใช่ไหม
คือเหมือนมากค่ะทุกคนเขามาเล่น กระมงกระมัง
อันอันนี้เอาไว้สาดไว้สาดเพื่อน
ใช่ ฟิตฟิลฟิตฟิล
Behind the scene ค่ะ Behind the scene Vlog Vlog
คือแค่ถ่ายแค่นี้มือฉันก็สั่นแบบดิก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  ถ้าไปดูแล้วขำแน่เลย
ตรงไหนก่อนดีคะดูโดเลยค่ะพี่
เดี๋ยวเลย มองหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปียกไม่เปียกหรอ เป็นไม้ถูเลย เป็นไม้ถูเลย เป็นไม้ถูเลย
จะเดินทะลุไปเหรอ
เดินผ่านเลย
เธอมาดูมุมกล้องของเขาก็ได้ เออเคนออกมาเร็วเคนออกมาเร็ว
มันก็เดินผ่านเลยใช่ปะ
อ่ะลองลองใหม่
อันไหนเอาลอง
แสดงว่ารอบเดินรอบนี้ยังไม่ต้องมองดาราเนาะ
อันนี้ก่อน
เอาทีละ step
เออไม่ไงดีก็มองก็มอง
เดินไปเรื่อย
ชมนกชมไม้
มอง
เอาทีละ step
ไม่คนถ่ายก็มานั่งอยู่ตรงนี้สิเอ้ยไม่ หรือว่าเอาแค่ตรงไหล่ที่แบบเห็นอันมองมี่ใช่ไหมล่ะ
แต่ไม่ต้องหยุดนะไม่ต้องหยุดเร็ว
ฉากดูแต่ละฉาก
ไม่ต้อง
โอเค สามสองหนึ่ง
ไว้ตัวโจ๊กครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยรู้สึกไงบ้างคะ
หลุดค่ะ หลุดค่ะ หลุดค่ะ
สามสองผู้กำกับพูดใหญ่
ตอนอันจะพูดอ่ะ เดี๋ยวนี่เอาขยับกล้องเข้าไป
ได้
แล้วก็อันอ่ะเดินเลย
ไม่จำจำลองจำลองว่าศาสตร์ไม่จำ
จะเห็นว่าจะสาดอย่างเดียวเลย เสียวดิ
สตินะ
เมื่อกี้ตกลง ตอนนี้นะคะทุกคนเพื่อน
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออนั่นแหละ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 เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เติมพลังกันค่ะ
อ้ำอ้ำทางนี้ตรงหางตานี่
แค่แดงสวัสดีค่ะทุกคน จะไปโดนปรับแป้งมาค่ะ เราดูเพื่อนนะ
เอาสนิทกันมากๆ
เรามาสัมภาษณ์หนุ่มหล่อที่สุดในในซีซั่นนี้นะคะ
เดินแกงที่สุด เย็น สดชื่น นี่หม่องเลยานะจ๊ะ
เออ
ยัง
และนู่นนะคะเพื่อนๆกำลังจะอยู่กับฉากสุดท้าย
เขาวิ่งออกไปแล้ว
อันต้องยืนข้างในดิ
ใช่
อ่านั่นแหละครับ
คนที่ฟิกที่สุดคือ ไม่ นี่คือถ่าย react react แบบ react แบบ
สามสองหนึ่ง
ไม่เรากูจะไอ้นั่นอยู่นั่นแหละนั่นแหละกูว่าไม่ไม่แล้วก็คือนั่นแหละชัวร์คืนนั้นชีไปไหนก็ไม่
มานี่เลยมา
อย่างวะ
มานี่เลยมา
พูดดิพูดดังๆเหมยหนีอ่ะเสียเผาอ่ะอย่างเงี้ย
ไอ้คนจีนอยู่นี่
เอาเหรอ
มันแบบมันแบบมันมันช้าเกินเอ้ยมันแบบอะไรเงี้ยนะอารมณ์แบบมันไม่ใช่สนุก
หนึ่งนี่เห็นไหม
Run.
นี่นะคะทุกคนก็คือปิดกองแล้วนะคะ เย้ แดดมาแรงเวอร์นี่นะคะ
แดดเพิ่งออกค่ะแดดเพิ่งออก
จินเทียนตั้งเต่าเยี่ย
เออ ดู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 เพื่อน
คุณขยะอยู่
นู่น
เฮ้ยเนื้อไปใส่ข้างหลัง
มาแล้วทุกคน
ปิดกองอย่าลืมมองเลยนะ เย้